อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เตสังโมปัสสโมสุโคติ อิมัสสะธรรมปริยายสะอโทสหทายสมันเตหิสกจังธัมโม โทสัพโมติ ลำดับต่อไปจะได้บรรยายธรรมะ พอเป็นเครื่อง ระดับสติสติปัญญาพุทธบริษัททั้งหลาย การทำใจของเราให้เข้าความสงบ เหมือนกับบุคคลผู้ที่มีบ้านมีเรือน เขาจำ